มีแหวนแต่งงานจริงแต่ว่าใส่ไม่ได้จริงค่ะทุกคน ปัญหาสารพันมีแหวนแต่งงานนะคะ ที่ทุกคนประสบพบเจอกันบ่อยๆนะคะ อีกหนึ่ง episode แล้วนะคะ คนสนใจมาเยอะมากๆเลย มีแหวนแต่งงานจริงๆ แต่ว่าใส่ไม่ได้จริงค่ะเพราะข้อแรกเลยคือคุณผู้หญิงเนี่ยจะเลือกแหวนแต่งงานให้ตัวเองและเลือกให้คุณแฟนด้วยนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือเราอาจจะเน้นเรื่องการใส่แบบว่าออกงานในวันแต่งงาน แต่ว่าเราไม่ได้เน้นเรื่องการใช้งานจริงนะคะ ทีนี้ครั้นจะไปซื้อแบบ 2-3 วงนะคะ เราก็อาจจะไม่ได้มีกำลังทรัพย์ขนาดนั้น คนทำงานอยู่บ้านอย่างเงี้ยใส่ได้ แต่บางคนเขาทำงานข้างนอก บางคนเป็นนางพยาบาล เป็นคุณหมอ อาจจะต้องใส่ใส่ถอดๆเนี่ยเขาก็ไม่กล้าใส่ กลายเป็นว่าก็แหวนแต่งงานซื้อมาใส่ในวันแต่งงานครั้งเดียว ควรจะหาแหวนที่แบบ ใส่ได้จริงนะคะ บางคนก็อุ๊ยอยากแต่งงานแหมเขาใส่กัน 7-8 กะรัตเราก็ต้องมี 7-8 กะรัตแต่ก็เก็บเอาไว้ให้ลูกหลานก็ได้นะคะ มี option แรกก็คือเราอาจจะมีแหวน 2 วงใช่ไหมคะ แบบว่าใส่วัน wedding เลยใหญ่ๆไปเลย วงหนึ่งก็คือใส่เป็นแบบ daily เล็กๆอะไรเงี้ยติดนิ้วไว้หรือว่าแหวนแถวก็ได้นะคะ อันนี้คือ option ที่คนนิยมใส่ แต่ว่า option นี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน คือเราจะต้องมีแหวนหลายวง ส่วน option ที่2นะคะที่ลูกค้าเค้กเนาะเจอบ่อยๆ ก็คือเนื่องจากว่าเราอะทำเป็นเพชรรักโลกด้วยก็คือเป็นเพชรเสมือนเพชรสังเคราะห์อะไรเงี้ยค่ะ อาจจะห่วงเกี่ยวกับเรื่องการสูญหาย ลูกค้าจะมาสั่งทำแหวนแต่งงานของตัวเองอีกหนึ่งวงนะคะ โดยที่ส่งแบบส่งดีไซน์ไม่ต้องส่งตัวจริงนะ แค่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาแล้วก็ส่ง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำจะเป็นเลือกเป็นเพชร Moissanite ก็ได้ moissanite ในราคาแบบจับต้องได้หรือบางคนซีเรียสอยากจะได้เป็น lab grown diamond เอาให้มันเป๊ะเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็สามารถทำได้ up เพชรให้เล็กลงใหญ่ขึ้นได้ตามความต้องการเลย แล้วก็เอามาใส่ทดแทนบางทีอะค่ะ ลูกค้าเค้กอะเคย mention ไว้ไว้เดี๋ยวจะเอาคอมเมนต์มาให้ดูเขาจะบอกว่า เวลาไปเจอคุณแม่สามี แล้วเวลาไม่ใส่แหวนแต่งงานเนี่ยก็จะโดนบ่นนะคะ ผู้ชายอะเวลาไปไหนกับแฟนคุณผู้หญิงแล้วไม่ได้ใส่แหวนคู่กัน ก็อาจจะโดนบ่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่สะดวกสบาย แล้วบางทีเราใส่งานแต่งงานอย่างเงี้ยมันแหวนคุณผู้ชายใหญ่เกินไปแหวนคุณผู้หญิงแบบอลังการมากเนี่ยมันก็รู้สึกเกะกะเทอะทะนะคะ อันนี้ก็จะเป็น2 option ที่ตอบโจทย์กับคนที่มีแหวนแต่งงานจริง แต่ว่าใช้ไม่ได้จริงนะคะ ก็มันอาจจะเสียดายเนาะก็เรียกว่าเป็นเทคนิคหรือว่าทิปเล็กๆสำหรับทุกคนก่อนจะตัดสินใจเลือกแหวนแต่งงานแล้วกันค่ะ